สวัสดีครับเนอะ
เดี๋ยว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 
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาในรายการของหมาเห่าออนทีวีอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมเหมือน
สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเหมือนจะมาลุมลุมนักเตะไงไม่รู้เลย
ฮะ อ๋อวันนี้เราไม่ได้ลุมนักเตะแน่นอนครับแต่อาจจะลุมสัมภาษณ์
หน้านักเตะหันมาทัดเลย
อ่ะครับในวันนี้นะครับเราก็จะให้นักเตะแนะนำตัวก่อนนะครับวันนี้อ่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
โหต้องมาทางเพกอะ
ผมณัฐพลเจริญพรครับ
ขอยุวันนี้เหรอ
ชื่อเล่นครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นท้อครับ
ใส่เสื้อหมายเลขครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
ของเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับหมายเลขเจ็ดของเชียงใหม่
ครับ
เอฟ ซี
ชื่อท้อนี่เวลาเล่นนี่ท้อเหมือนชื่อไหมครับ
ก็แล้วแต่จะคิดครับ อยากคิดอะไรก็คิดไปเถอะครับ ชื่อเล่นครับไม่ใช่ชื่อจริง
นี่เอาหาละหาละ
ครับแต่คิดว่าจากการซ้อมเมื่อกี้
วันวันนี้ซ้อมยังไงบ้าง
วันนี้ซ้อมเหนื่อยฮะเหนื่อยอยากลงไปซ้อมฮะลองดูเปลี่ยนชุดสีแดงลงไปซ้อมเหนื่อยฮะ
อ้าว
ไม่คิดว่าเหนื่อยบ้างเลยฮะถามอย่างนี้ฮะ
พูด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 อย่างนี้เหมือนผมอยากจะลองไปซ้อมดูสักครั้งเหมือนกันนะ
เนี่ยครับมัดคอร์ดเขาบอกเขาอยากจะเปลี่ยนสถานะตัวเองครับเล็กนาจะเปลี่ยนเป็นผู้เล่นครับ
ขอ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 ตัวสำรองกองหลังก็แล้วกันครับ
แล้วตำแหน่งว่างมีไหมครับ
กูกูว่ามึงไปหิ้วน้ำก่อนไหม
นี่อยากจะถามว่าเนี่ยมัดคอร์ดเขาอยากจะเป็นนักเตะของทีมต้องไปหาประสบการณ์ยังไงก่อนครับ
อ๋อ อันดับแรกก็ซื้อรองเท้าสตั๊ดนะครับ
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีตังค์ก็อย่าไปทำมันเลยไม่ต้องเล่นแล้วไม่มีตังค์
เออพูดไปเออพูดพูดถึงเรื่องตังค์พี่ยืมสองร้อยดิ
ทุกอย่างคือการลงทุนฮะ ผมผมขอยืมห้าร้อยเลยพี่
นิสัยนิสัย
นิสัย
นิสัย
ครับวันนี้เดี๋ยวผมเราจะมาสัมภาษณ์พวกกองเชียร์นะครับ
อ่า
โอ้ย้อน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 
เอาแล้วครับเอาแล้ว
งานเข้างานเข้า
อ่ะรู้สึกยังไงครับมาทำทีวีอย่างนี้รู้สึกว่าได้ตังค์กันบ้างไหมฮะ
ไม่เคยได้ครับ
ไม่เคยได้นะฮะอ
ไม่เคยได้ ไม่เคยได้
ประมาณประมาณว่า
๋อ
เสียอีกต่างหากครับเนี่ย
ประมาณประมาณว่าชิบหายไม่ว่าได้หน้าไปก่อน
โอเคครับ
อ๋อ
ครับครับ
อันนี้มาเชียร์บอลนี่รู้สึกว่าเบียร์หมดไปสองสามลังนี่สนุกไหมฮะ
ตับก็จะแข็งแล้วครับ
ตับใกล้แข็งแล้วครับโอเคครับโอเค
ถ้าเกิดเชียงใหม่ขึ้นไทยลีกได้คือตับแข็งตายกันหมดแล้ว
ตับแข็งตายนะฮะ
ครับ
จากเป็นกระป๋องเขาจะบอกว่ากินเป็นขวดนะเป็นขวด
แล้วนักกีฬาครับเห็นว่าเวลาไปเยือนเนี่ยชนะปุ๊บห้าลังกินกันคนละกี่ขวด
หลัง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 
โอ้ไม่กินครับพวกผมพวกผมนักกีฬาไม่กินครับ
ครับโดยเฉลี่ย
เป็นเป็นคนดีใช่ไหมครับ
จริงๆ ครับแดกเอาดีกว่าครับอาบเลยดีกว่า
เอาเฉลี่ยคนละกี่ขวดครับวันนั้น เวลาได้มาที
ผมคนเดียวผมคนเดียวก็ครึ่งลังแล้วฮะ
อ๋อ
ครับ
คืนเดียวก็ครึ่งลังนะไม่เผื่อแผ่ใครเลย
ครับ เมาแล้วหลับกันละ
แล้วแล้วแล้วเวลากินนี่กินขวดไปด้วยไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้กินไม่ได้กินจริงๆพูดเล่นไม่ได้กิน
เฮ้ยวันวันวันนั้นทอลงหรอ
ไม่ได้ลงครับพี่
ไม่ได้ลงนะครับช่วงนี้
ขอถามความรู้สึกตอนตอนเล่นอยู่ตอนอ่าชายหาด
เออตอนติดทีมชาติชุดชายหาดเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
ติดทีมชาติชายหาดเหรอครับเหนื่อยฮะซ้อมเช้าเย็นกลางวันเย็นซ้อมสามเวลาเหนื่อยฮะ
นักเตะในทีมตอนนั้นมีใครบ้างครับที่ดังๆนะ
อ่ามีที่ดังๆก็มีเคลังกาวงครับ
โอ้โห
ปิติพงศ์กุลดิลกครับ
กัปตันทีมตรังนะครับเนี่ยโอ้โห
แล้วก็ พี่แดง
พงศักดิ์คงแก้ว
พงศักดิ์คงแก้วครับวิลาน้อมเจริญครับ
โอ้โหงี้
โอ้โห
ครับ
เสือใหญ่นะครับ
แล้วก็มีศูนย์หน้าของตำรวจ
ใครครับ ยิ่งยงเหรอ
ยิ่งยงครับ
แทนโสภานันทวัฒน์แทนโสภา
ยิ่งยงยอดบัวงามครับยิ่งยงยอดบัว
ใช
อ๋อ
งาม
่
เอาเอา
ร้องเพลงเก่งมากครับตอนนี้
มุกนึงเอา
อ่าหาเข้าไปครับ
ไก่
หาได้อีก
อ๋อเปลี่ยนชื่อครับ
เจ้าเจ้าผมมาสัมภาษณ์เรื่องตลกเลย
ยิ่งยงที่ร้องเพลงกระทงหลงทาง
ไม่ใช่กระเทยหลงทาง
ไม่ใช่
เอา
ใช่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็ตอนนั้นก็ มีผู้จัดการทีมก็คือ
พระพุทธกำลังเอกนะ
อ่าใคร
พระพุทธกำลังเอก
กำลังนามสกุลกำลังเอกครับผมจำชื่อได้ประพุทธประพจน์ครับประพจน์นะครับประพจน์กำลังเอกที่เป็นแฟนตองอัคร
พระพุทธพระพุทธ พระพุทธกำลังเอก ลูกชายพลตรีอาทิตย์
ตองอะไรอะตอง
ตองพระคารมัย
พักละไมอะตอนนี้เลิกกันแล้วเลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว
ครับผม เดินครับโอ้ติดตามข่าวผู้จัดการทีมอยู่นะครับ
อ่าผมติดตามตองพักละไมอะ
โอ้โห อ๋อรออยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อตอนตอนตอนนั้นคิดยังไงไปเล่นฟุตบอลชายหาด
รอสิ
รู้ว่าชอบไปดูฝรั่ง
หรือว่าชอบไปเดิน
ใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม
ตอน
ชายหาด
ใช่ไหม
นั้นพอดีเขามีรายการของ
ใช่ไหม
ยูลิกนะ
ยูลีกเป็นบอลชายหาดครับเชิญมหาลัยในกรุงเทพไปตอนนั้นผมเล่นให้รังสิตครับ
อืม
พอดีก็เล่นไปเล่นมาโค้ชตอนนั้นเป็นโค้ชบราซิลครับชื่อฟิลิป เขาก็ ดูตัวแล้วก็ดึงไปซ้อมครับ
อ๋อนึกว่าชอบดูฝรั่งใส่บิกินี่
โอ้ยอันนั้นไม่ได้ชอบหรือว่าชอบเอาฮะ
มันผลพลอยได้ครับ
เฮ้ยไม่ได้ดูแล้วเอาเลยนะนะ
อ้าวอ้าวกันเป็นสัมภาษณ์นักบอล
แฉ แฉ
เอาเอาไว้ดูเล่นๆเฉ
อ๋อ
ยๆเออฟังยังไม่จบนะ
นึกว่า นึกว่าเอาไว้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับ
แฉแฉ
สิบแปดบวกแล้วท้อ
ครับ
กับสิบแปดบวก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยชอชอ
ชอชอชอ
โฉดนะ
โฉดว่าแล้ว
รายการนี้
รายการนี้เรตติ้งโฉด อะไรครับ
โอ้ผมขอสัมภาษณ์มัดคอตหน่อยครับ
มันคนเหนื่อย
เข้ากูซะแล้ว
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก
ไหมครับ
เข้ากูซะแล้ว
ถอดหมวกครับ
อ่าอันนี้คือหน้าจริงๆของมัสคอตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อครับผม
อ่าสวัสดีด้วยครับสวัสดีด้วยครับ
นั่น นั่นหน้าตากามมากเลยเนี่ย
ฮะ
ครับอาจจะเป็นหน้าตาเห็นเสือยิ้มยิ้มตัวใหญ่ๆนะฮะไปถ่ายรูปนึกว่าใครเป็นที่แท้พี่เขาชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อนรงเดชครับณรงเดชทัศเกตครับผม
ณรงค์เดชนะ ทัศเกตครับผม
ชื่ออะไรไอ้ป๊อปครับ
ชื่อไอ้ป๊อปครับ
ชื่อเล่นชื่อป๊อปครับ
ฉายาที่เพื่อนตั้งให้ครับ
ตอนนี้ฉายากำลังกำลังดูอยู่ครับว่าเพื่อนๆจะตั้งให้ว่าไงแต่ตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้เขาเรียกป๊อปมาสคอต
เรียกไอ้มัดครับ
อ๋อ
เรียกไอ้มัดครับ
ครับตอนนี้กำลังมีการโหวตชื่อมัสคอตนะครับ
ครับ
ชอบชื่อไหน
ชอบชื่อไหนที่สุดครับ
ตอนนี้เห็นว่าเข้ารอบมาสามชื่อเจ้าพยัคฆ์แล้วก็มีเจ้าพยัคฆ์
เจ้าเจ้าพยัคฆ์
เจ้าเจ้าพยัคฆ์แล้วก็เจ้าพยัคฆ์แล้วก็พยัคฆ์น้อยแต่ผม
ไอไอเจ้าพยัคฆ์กับเจ้าพยัคฆ์ต่างกันยังไง
มันเขียนคนละอย่างเจ้ากับเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้าพยัคฆ์นี่คือเจ้า
ที่สุดที่สุด
คือ
ที่สุดของเสือเจ้า
เจ้า
อ๋อ
เจ้าเจ้าพยัคฆ์ที่สุดของเสือเจ้าพยัคฆ์คือไอ้พยัคฆ์
เจ้า ไอ้พยัคฆ์
ไอ้พยัคฆ์
อ๋อ
เจ้าคือเจ้าไง
แล้วร้อนไหมครับเวลาใส่ชุดมัสคอตเนี่ย
ลองไปใส่เองดูดิ
กวนตีนผมแล้วครับทีนี้เอาไงดีครับ
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
หนึ่งดอก
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ไม่น่าเล่นแม่งก่อนเลยฮะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผม ตอนนี้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการ เป็นมาสคอตนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำเป็น step step ก้าวแรกไปครับก้าวต่อไปอาจจะไปเป็นนักเตะครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็
ต่อจากมัดคอร์ดก็
หวังครับ
ครับนักเตะคนที่สามสิบหกครับพี่ป๊อปมัสคอตนะครับ
ต้องไปจัดน้ำ
ขอขอขอเป็นคนที่สี่สิบสี่แล้วกันนะครับ
สี่สิบสี่คงเกินแล้วครับเขาว่านับส่งได้สี่สิบครับ
เลขดีครับ โอ้ลำบาก
ได้ข่าวว่าตอนตอนตอนนี้แต่งงานแล้วจะจะเลิกกับเมียแล้วจริงหรือเปล่า
ก็
ตั้งแต่มาเป็นมัดขอบนี่จะเลิกกับเมียเมียจะทิ้งบอกว่ารับไม่ได้
เออ จะจะเลิกกับเมียแล้วใช่ไหมครับ
มันมันจะต้องรอพิสูจน์รักกันนัดสุดท้ายนะครับระหว่างเชียงใหม่ เอฟ ซีเจอลำปาง
ยังยังยัง
เอฟ ซี นะฮะถ้าเกิดเชียงใหม่
อ๋อ
เอฟ ซี ชนะนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เลิกแล้วฮะงานนั้นน่ะ
อ๋อครับ
ไม่พอดีเรื่องของเรื่องนะครับที่ว่าเลิกกันนะ
อันนี้ มาแฉกันแล้วครับ
เพราะอะไรนะครับตอนแรกเขาเห็นมัดคอร์ดเดินเดินในสนามเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
ท้อ พี่บอกเลยนะ
แล้วมันมีรายการวันหนึ่งอะ เข้าไปสัมภาษณ์ตอนถอดหัวมาพอดี เมียมาดูเจอครับเมียบอกจะเลิกวันนั้นเลย
โอ้โอ้โห
ไปทำได้ยังไง
เปล่าเปล่าเขาเขาเห็น
ท้อ
เอาครับ
เราไปจับมือสาว
จะทิ้ง
อันนี้ มีฟงมีแฟนอย่าให้ใกล้มัสคอต
เอ้านึกว่าเมียไม่พอใจที่ไปเต้น
อ๋อ
มัสคอตนี่พี่พี่บอกไว้เลย
อย่างกับผีบ้าอย่างนั้น
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ชอบแทงข้างหลังทุกวันนี้พี่ยังเจ็บหลังไม่หายนะครับ
โอเค
อ่ะแฉกันอีกคนละเรื่องเลยนะ
ชอบแทงข้างหลังเลย
โอเคโอเค
ครับแฉหกโมงครับแฉหกโมง
ขอแทรกแล้วกันครับ ตอนนี้ข่าวว่านักเตะบอล นักเตะทีมปิ้นอ่ะนักเรียนปิ้นอ่ะอ่าคือว่าอ่า
นักเตะทีมปิ้นอ่า แล้วยุ่งอะไรกับโรงเรียนผมอะ
จบจบจากปิ้นมาเนี่ย
ครับจบ
ตอนนี้คือนักเตะปิ้นมามามาแรงมากครับตอนนี้
ครับ นั่นนั่น นักเตะปิ้นมาแรงครับทำไมมาแรงครับ
ครับ
เพราะว่ามาเนื่องเนื่องจากศิษย์เก่า
นี่สิครับ มีว่าหรือว่าเป็นโค้ชโค้ชเก่งหรือเปล่าครับหรือว่าหรือยังไง
ปิ้นเหรอครับ
ครับผม
โอ้ปิ้นโคตรเก่งครับ ครับ
อาจารย์อะไรครับ
อ่า
อาจารย์สุรพงษ์เชิงอักษรกับอาจารย์วินัยไกรบุตร
อาจารย์อะไร
อืม
ครับ
โอ้ยไม่ได้ใกล้บุญ
ครับผม
ไม่ใช่ครับ
วินัยไก่บุญ
อาจารย์วินัย
ในสุจริต
นักเตะปิ้นที่ผ่านมานี่มีใครบ้างครับที่ดังๆครับ
ธนพลเจริญพรนะ
อ๋อสุภกิจจินใจครับ
อ๋อพี่ป๊อป
พี่ป๊อปครับ
ผมครับผมครับ
ครับผม
บัณฑิต
ผมครับ
แล้วก็ใช่
เพชรอภัยครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ป๊อปมัดคอตไม่เกี่ยวแล้ว
บัณฑิตเพชรอภัยด้วยไหมครับ
บัณฑิตเพชรอำไพครับพี่โจครับบรรลัยของเรานั่นเอง
อ่ะพี่โจ โจห้าห้าลังเปล่า
โจฮะ โจ
อ๋อเดี๋ยว
อาลังกันนะโกนหัวทำไมครับโจนะ
ฮาลัง
ก็แล้วก็มีที่สำคัญนะณัฐพงษ์สมณะครับอย่าลืมครับ
อ่า
โอ้โห เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดใช่ไหม เอฟ ซีครับ
เจ้าเจ้าเหมียวครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนั่นเจ้าท้อครับ
เพื่อน love เพื่อน
อันนั้นเจ้าเหมียวณัฐพงษ์สมณะ
love
เพื่อนผมครับเพื่อนผม
อ๋อแล้ว
แล้วแล้วคิดว่า
มันมีเพื่อนอยู่เหรอครับที่ว่าเลิกโดนเลิกคบไปแล้วไม่ใช่
ก็จะไม่คบกับพวกพี่ด้วยเหรอครับตอนนี้ครับวนตีนเลย
แล้วมีคนอะไรครับ
วันวันนี้มีแล้วอย่าโดนนักนักนักบอลเตะครับ
มี แล้วแล้วเพื่อนเมดครับเพื่อนเมด
อ๋อเพื่อนเมธนราชัยชัชนะครับเพื่อนคนนี้ตอนนี้ทำงานอยู่กรุงไทยครับ
นราชัยตอนนี้ไปอยู่ไหนครับ เป็นอะไรครับ
เป็นผคลครับพนักงานขับรถ
อ๋อ เลิกเล่นบอลไปแล้ว
ยังไม่เลิกครับตอนนี้กำลังรอครับรอครับ
ก็เห็นว่าไปเล่นตากมาพักหนึ่ง
ร้องเพลงอยู่
ไม่ไปครับปีหน้าจะไปเล่นลำพูน เอฟซีครับ
ลำพูนเอฟซี
ปี
เจอกันครับ
กองทัพลำไยพิฆาต
ปีปี ยังไม่เลิกครับปีหน้าจะไปเล่นสเต็ปแล้วครับ
โอ้
กี่ปีละ
อย่าลืมครับปีหน้าผมจะเปิดโต๊ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆนะครับ
จำไว้นะครับมีหน้ามาโต๊ะ
อ่าเดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนๆหมาเห่าสักหน่อยครับ
ครับ โชคดีพี่
โอเค
ขอให้คงความกวนตีนอย่างนี้เป็นต้นไป
โอ้โห
สวัสดีครับผมครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ
ครับผมครับ
<laughs>